หนูหนูหนูหิวข้าว หนูหนูหิวข้าว
มาเบลค่ะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
อ้าว พี่มินค่ะ พี่มินค่ะ
อย่าให้ดอกไม้เพราะฉันนั้นเด็ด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 ไปโอ้ย
เฮ้ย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  challenge ครับร้องพี่
เต้นเต้นเต้นไปเลยเต้นไปไปไป ได้ไปเลยเบี่ยงเบนความสนใจไปเลย
เสียงไม่ได้เต้นสู้เลย
อิงโก้ค่ะ
ลม จูบลูบไล้ข้าวรวง รวง ทำเอาสวงเราเสีย
เอาล่ะตอนนี้ผู้แข่งขันคนอื่นนะคะไม่ได้เครียดว่าจะกินหรือไม่ได้กินเครียดว่าฉันจะร้องเพราะไหม ขอต้อนรับเข้าสู่โต๊ะหมู่ชาบู
โจกโจกโจก
มาค่ะมาค่ะ
สวัสดีน้องไดซ์และ PiXXiE ค่ะ
สวัสดีครับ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 
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนเริ่มจากฝั่งนี้เลยพี่ใหญ่
ครับผมสวัสดีครับพี่มินไดซ์ครับ
สวัสดีครับเฟรมไดซ์ครับ
เย้
สวัสดีค่ะพิมมาไดซ์ค่ะ สวัสดีค่ะพิมมา PiXXiE ค่ะ
ลุง
สวัสดีค่ะอิงโกะ PiXXiE ค่ะ สวัสดีค่ะมาเบล PiXXiE ค่ะ
สวัสดีครับอโป PiXXiE ครับ
สลับที่ค่ะ
อโปไดซ์ครับ
สวัสดีครับเจไดครับ
เย้
เจได
เคยเจอเคยพบปะกันมาก่อนไหมสอง
เคยครับ
เคยไหมนะ
เคยเคยยังไม่เคยกินข้าวด้วยกัน
ซึ่งวันนี้จะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยนี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยที่ PiXXiE ได้กิน
ข้าว
กินข้าวกับเพื่อนถูก
เออจริง
ผมด้วยผมด้วยผมด้วย
จริงเหรอ
ถ้าไม่รวมมีฟุตนะครับ
อ๋อใช่
แล้วเราไม่ทำไมเราไม่นับมิกฟุตล่ะ
อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
อยู่บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
เพื่อนต่างค่าย
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นวันนี้ขอให้ได้กินกันทุกคนนะ
ว้าว
กินข้าวเช้ากันหน่อยยัง
ยัง
เปิดด้วยหม่าล่าเลย โอเคเดี๋ยวก่อนจะเริ่มเกมที่จะเล่ากติกาให้ฟังก่อนเกมนี้ชื่อเกมว่าร้องได้ให้กินถ้าร้องได้ถึงจะได้กินนะคะพี่จะให้โจทย์เพลงหนึ่งรอบร้องได้ห้าเพลง พี่พูดโจทย์จบใครคิดว่าร้องได้ให้ตบกระดิ่งที่อยู่ขวามือตัวเอง มีใครถนัดซ้ายไหมอยากสลับกระดิ่งไม่มีนะตบกระดิ่งขวามือตัวเองหนึ่งรอบร้องได้ห้าเพลงเราจะเล่นกันห้ารอบนะคะรอบที่หนึ่งรอบที่สองเพลงละหนึ่งคะแนนรอบที่สามรอบที่สี่เพลงละสองคะแนนแล้วก็รอบที่ห้าเพลงละสามคะแนนในรอบนั้นๆร้องแล้วร้องอีกได้เพื่อเก็บคะแนนไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนก็จะไม่ได้กินถ้าเขาไม่ได้ร้องโอเคนะคะอีกหนึ่งกฎก็คือสามารถ challenge ได้ถ้ารู้สึกว่าคนที่ร้องไม่เกี่ยวกับโจทย์เรายกมือ challenge ถ้า challenge ชนะเราได้บวกหนึ่งแล้วเขาก็จะโดนลบหนึ่งโอเคเข้าใจโจทย์นะคะ
เข้าใจค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่โจทย์ข้อที่หนึ่ง ทุกคนเอามือจับติ่งหูค่ะ หูตัวเองพอค่ะ แล้วก็ข้างเดียวก็พอกันข้างเดียว คือไม่งั้นจะตบซ้ายตบขวาตบงงตบของเพื่อนอะไรไปหมด โอเค โจทย์ข้อที่หนึ่ง ร้องท่อนแรปจากเพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เพลงตัวเอง รอสัญญาณค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
เอาผม
อโปค่ะ อโปค่ะ เชิญร้องค่ะ
ชอบกันนะนี่จะลองกิน
เพลงตัวเอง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 
เขาห้ามเพลงตัวเอง
เอาจริงเหรอ
เขาห้ามเพลงตัวเอง
เอาจริงเหรอ
ใช่
เอาใหม่ค่ะจับติ่งหู ไม่ร้องค่ะไม่ร้องอันนี้คือร้องผิดโจทย์ ที่ไม่ใช่เพลงตัวเองนะคะถ้าพร้อมแล้วพี่มาไม่นอนลงไปที่กระดิ่งเลย
มาเวลมาเวลมา
เออโทษมาเบลหลังตรงค่ะหลังตรงทุกคนถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
ไม่จริง
เจค่ะ เชิญ
Do you miss me like I need ya ก็รอเธอเข้ามาอาจจะแค่ในบางทีและในหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีแค่จะมองตาบอกว่าเธอฉันแสนดี yeah
เจได้ไปหนึ่งคะแนนเอามือจับติ่งหูค่ะ
ต่อเลยเหรอ
ต่อเลยค่ะ เพลงที่สองนะ มาเบล ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
หนูหนูหนูหิวข้าว หนูหนูหิวข้าว
มาเบลค่ะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
อ้าว เชิญค่ะ
สาม
สอ
สองอยากก็สะพานแต่เรานั้นมันก็ไม่ไหวนะเจอกันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มองตัวฉันบ้างล่ะตรงนี้ตรงนี้ยิบสี่ยิบสี่มองเห็นไหมจ๊ะอุตส่าห์ทิ้งให้เธอเก็บทำไมไม่เก็บสักทีละจ๊ะ มามามา
มาเบลได้ไปหนึ่งคะแนน มามามาอิงโกะหิวแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเอามือจับติ่งหูนะคะ เล่นต่อได้นะคะ กดค่ะ คือเฟรมไม่ไม่
พี่ทีมงานส่งซิกอะไรสักอย่างมา
อิงกอค่ะ
โมโหโมโหแล้ว
อเจมาว่านูกะสิบ่มาแค่สิพาแต่ว่าซาซาที่นั่นเด้อันนี้บ่ฮู้มาอะไรคือยังคือสิบ่ใช่การแสดงน้ำคือลูกโซ่
อ่า จากวงแบนค่ะ มาต่อเนื่องเลยเพลงที่สี่เอามือจับติ่งหู
ของกินหน่อยเหอะของกินหน่อยเหอะนะ
เพลงที่สี่กดค่ะเฮ้ย
เงียบมากตอนเนี้ย
พิมพ์มาค่ะ
Drop top in the coupe outside when hop up on the displays. Look at my feet right now when I try for gonna buy me.
อ่า เย้ เพลงสุดท้ายเอามือจับติ่งหูค่ะคนที่ได้กินชัวร์ๆนะคะคือสามสาวพิกซี่แล้วก็พี่เจนะคะ รอบนี้จะมีคนอดกินนะคะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะเฮ้ย
เอาละเอาละ
อาโปค่ะ
เพราะว่าผมเร็วมากนะเมื่อกี้ อีเอสามสี่ถ้าอยากให้ฉันรักและไม่จักอ้อมจะหักนะ I'm still boy boy จะไปไม่ได้ hurry baby hurry baby
และรอบที่หนึ่งนะคะเจอาโปและพิกซี่ได้ทาน
เฮ้ย สองคนนั้นเขามาใครอ่ะ สองคนนั้นเขามาใครอ่ะ
อ่าอ่าพี่เฟรม
น้องเฟรมอะ
แบ่งน้องได้ไหม
นึกออกของ
สงสารละ
เพลง The Weeknd ที่พี่มิลลีเขาเอามารี
เออเออลองลองสักหน่อยสักหน่อย
ลงเลยที่เคย never suffering for you never stop to win my head my heart stop with you I can do what I do I get up wanna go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 
เอออ่ะพี่มินล่ะ
ผมคิดถึงอันนี้ครับ
เอาเลย
แฟนใหม่เธอนี่ดูก็จะคุ้นเลย
อ่า อร่อยไหมคะสาวๆ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะโอ้โหพร้อมกันแหละมาโจทย์ข้อที่สองอีกสองคนเอาให้ทันนะคะ
ได้ครับ
โจทย์ข้อที่สองเอามือจับติ่งหูค่ะเพลงละหนึ่งคะแนนโจทย์ก็คือเพลงลูกทุ่งหวานสุดซึ้งถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ อิงโกะค่ะ
ลมจูบลูบไหลข้าวรวง รวงท เอาสวงเราเสียว
อีกก่อนได้ไปหนึ่งคะแนนเอาล่ะตอนนี้ผู้แข่งขันคนอื่นนะคะไม่ได้เครียดว่าจะกินหรือไม่ได้กินเครียดว่าฉันจะร้องเพราะไหม เอาล่ะ
ขอโจทย์อีกรอบนึงได้ไหม
เพลงลูกทุ่งหวานสุดซึ้ง
หวานนี่
เธอไม่ใช่ร้องลำไยอะไรขึ้นมานะคะไม่หวานไม่ให้นะคะ
ผมไม่รู้จักเลยอ่ะผมไม่เคยฟังเลย
เราไม่เป็นนะ
ยายแลมเปรี้ยวจัดเลยนะคะจับติ่งหูค่ะ
ตาเนี้ย
ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ มาเบลค่ะ เริ่มเลย
เธอต้องตอบแล้ว
ฉันโอ้ที่ลอยเด่นฟ้า น้ำตา หล่นมาถึงฉันบ้างไหม
โอเค เคยจริงเพลงนี้ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งนะแต่ว่ามีคนเอามาร้องเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งต้นฉบับไม่ใช่เพลงลูกทุ่งแต่ให้ค่ะเพราะมีคนมีคนนักร้องลูกทุ่งมาร้องเป็นซิงเกิลจริงๆโอเคมาเพลงที่สามเอามือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
ไอ้พี่คุยกัน
เอาเลย
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี
อ่าอีกกดได้ไปอีกหนึ่งคะแนนเอาละตอนนี้นะคะสองข้างนะคะงงแล้วฉันต้องร้อง
ไม่แฟร์
ค่อนข้างจะเหม่อ
ไม่แฟร์กับหนูเลย
เดี๋ยวมันจะแฟร์เดี๋ยวมันจะแฟร์ทุกคนเอามือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ อ่ะมาลองดู
สุริโย ยามสนธยา มู มูมูนกกาก็บินมาสู่รัง
เออก็เท่านั้นแหละ เพลงสุดท้ายค่ะเอามือจับติ่งหูค่ะ พร้อมแล้วกดค่ะ เอาไปพี่เฟรม ต้องได้กินแล้วล่ะมา
น้องเป็นสาวขอนแก่นบ้าน
หวานไหมหวานไหม หวานมาก หวานมาก คือไม่มีใครขัดเลย
หวาน
หวานหวานหวาน
ให้เรากิน
เอออ่ะหวานก็หวาน
ดีนะ
และรอบนี้นะคะเลยนะคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วลูก อาโปมาเบลอิงโกะและเฟรมได้ทาน
เศร้ามากชีวิต
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวช่วย
โอเค
เออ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  ทีมมานึกออกไหมเพลงลูกทุ่งหรือนึกออกแต่มันไม่หวาน
นึกไม่ออกสักเพลงเลยค่ะ พยายามแล้วค่ะ ยากจังอะ
แล้วคว้างงูไม่พ้นคอในลูกทุ่งไหมครับ
เพลงอะไรนะ
คว้างงูไม่พ้นคอความสุดแรงก็ไม่ไป
เพลงอะไร
ใครอะ
ลึกไง
เออลึกไปหน่อย มาเข้าสู่โจทย์ข้อที่สามเพลงละสองคะแนนแล้วนะคะโจทย์นี้เอามือจับติ่งหูค่ะคือโจทย์เนี้ยง่ายมากๆแล้วล่ะต้องได้
จริงไหมพี่พัด
โจทย์ข้อที่สามคือเพลง T-Pop ที่ไม่ใช่เพลงตัวเองพร้อมลุกขึ้นเต้นกดค่ะ อิงโกะค่ะ
เอาละนี่ว่าเราต้อง
คาดหวังมากนะพี่
คาดหวังมากนี่จะเริ่มเป็นพิกเซลหนึ่งวัน
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิม
อ่าเพลงที่สองถ้าพร้อมแล้วกดค่ะเออ
มันต้องใช่แล้ว
กดไปก่อนยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
ใช่แล้วว่าอันเนี้ย
ผู้เข้าชิงเนี่ยคือเจกับเฟรมนะคะ
กินน้ำจิ้มแล้วกันนะ
เฟรมค่ะเชิญ
Get set
go
อาอาอา
อาไป
Are you a good boy ดีมาก
สิ่งที่เรา
My lips My lips ไป Come on let's P A T
อ่า
เลยห้าคะแนน
เพลงที่สามเอามือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดโอ้โหโต๊ะเกือบถล่มนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต
อาโปค่ะคาดหวังละ
Baby
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่ก็ไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ
Baby ก็เธอกัน
อ่า
ถือไว้ฉันเอง
เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
เอ๊เพลงที่สี่เอามือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมมาเบลพร้อมแล้วกดค่ะ เจค่ะ
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
ปอบ ปอบปอบปอบ
ไป
อ๋อไม่มีเนื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดับดับอัพตึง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 
ร้องหน่อยร้องหน่อยร้องหน่อย
ตึง
เย้ปาปาปา
มาเพลงสุดท้ายในรอบนี้นะคะ เอามือจับติ่งหูค่ะ รอบนี้คนที่ได้กินชัวร์ๆนะมีเจอโป อิงโกะและเฟรมนะคะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
มี
พิมมาค่ะ
ไม่ได้อ่ะมันแบบ
เพื่อนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอ คนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ ได้แค่นี้ค่ะ
ผ่านเธอ
เอ้ย
ไป มาได้
โอเค
เราช้า
มันกว่าจะมามันเดินทางผ่านอากาศ
รอบนี้นะคะเจอโป อิงโกะพิมมาแล้วพี่เฟรมได้ทาน มาเบลคิดไม่ออกเลยเหรอ
คิดออกตอนแรกหนูจะให้น้องมินกินไง
อ๋อ
แต่หนูเห็นแล้วว่าทำไมถึงไม่ได้กิน
ไม่ชินเลยเวลา
แล้วพอเขาช้าเราไปวีนเขาด้วยนะ
ไม่ชินเลยเวลามีคนเรียกน้องมินอ่ะ
เออ
เป็นกุ้งแล้วก็อันนี้เป็น
แปลกมากเลย
คือว่าพี่แก่ใช่ปะ
โจทย์ข้อที่สี่เอามือจับติ่งหูค่ะ เพลงที่ร้องโดยยูทูบเบอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์พร้อมแล้วกดค่ะ พิมพ์มาค่ะ
ไม่รู้เธอมองเห็นฉันบ้างไหม ฉันจะกินให้หน้าฉันใหญ่กว่าใครรอยตาเขามายิกแก้มนี้
ขึ้นมาเลยอะ สองคะแนนค่ะ ต่อมาจับติ่งหูรอบที่สองถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ พี่มินค่ะ แล้วนึกเพลงไม่ออก
อะ
มา
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู
จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูมันทนไม่ไหว ไม่มีคนพิเศษ
ช่วยช่วย
หนูมีแต่แค่หัวใจ จะทำคาถาว่ารักเวลาพี่รักให้หมดใจขอเสกให้รักได้ปะ
ซึ่งเพลงนี้ featuring โดย PiXXiE นะคะและเฟรมมีหน้าที่สงสัยเมื่อกี้เฟรมทางนี้อันนี้ร้องยัง อ้าวพี่มินได้ไปสองคะแนน จับติ่งหูค่ะ เพลงที่สามถ้าพร้อมแล้ว กด เฟรมค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เอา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 แล้วเอาวีนเลยเหรอ
เชิญ
อยากมีแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย
เฮ้ยมันจะเกิน
ไปเฮ้ย
แม่อยากแล้ว
เธอเคยมีฉันบ้างเลย อยากมีแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย
เฮ้ย
มันจะเกินปุยมุย
เฮ้ยบน
โอเค เพลงที่สี่ค่ะ มือจับติ่งหูห้ามพอพี่มามึงออกไหมลูก
บอกน้องเพลงไปแล้ว
พร้อมแล้วก็ค่ะ
โอ้โห
พี่เจค่ะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเหรอ เมรอนอีเมรอนเมรอนเหรอ
ลุกขึ้นเต้นนี่มีคะแนนเพิ่มเลย
เขาชอบเต้นมาก มาก เพลงสุดท้ายของโจทย์นี้นะคะ เอามือจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ยัง
รีบรีบรีบ
เราอะ ไปก่อนจะเราอะ ไฟมันแรงไฟมันแรง
พร้อมแล้ว ก็ค่ะ เจค่ะ
ถ้าเธอกินมีใจ
อ่า
อ๋อแบนมิกซี่แบนมิกซี่
นานเท่าไรก็รอ ขอแค่ให้เธอกลับมารักกันก็พอ โอ้ละน้อยแฟนกัน
เย้ ครบแล้วนะคะห้าเพลง คนที่ได้ทานมีเจ พิมมา เฟรม และมี นึกออกไหม
นึกออก นึกออกแล้วแต่กดไม่ทัน
หน่อยมากอิงโกะหน่อยมาก ซึ่งอิงโกะกินมาแล้วสามรอบ
นี่ไงนี่ไงพักไงให้ให้พี่
ก็กินมาแล้วค่ะ
ดีใจจังขอบใจนะ
กันสอง
เฮ้ยดีใจจังเลยใจดีจัง
เห็ดเข็มทองตั้งแต่รอบที่แล้วยังกินไม่หมดเลยอะ
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
โจทย์ข้อสุดท้ายนะคะ เพลงละสามคะแนนนะคะ
ว้าว
เอามือจับติ่งหูค่ะ เพลงจากวง PiXXiE ค่ะ กดค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วถ้าวงไม่ได้ร้องเลยจะ
ไม่แฟร์หนูว่า
ไม่แฟร์
มันแฟร์
กูต้องได้ตอบ
พิมพ์มาค่ะ
Oh boy you give me deja vu ha ha oh deja You ah ah oh boy you give me deja vu ah ah oh deja vu oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ได้ใจอยู่
Yeah เพลงที่สองเอามือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกด
เอางี้เดี๋ยวหนูร้องให้ฟังแทนก็ได้
อิงโก้ค่ะ
Get set go Ah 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 Are you a good boy Ah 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 'Cause I'm a bad girl Your lips my lips Your lips with my lips Your lips my lips Come on let's just be a team
เย้เพลงที่สามค่ะถ้าพร้อม
อย่ากดกันเลยนะ
แล้ว
อย่าเพิ่งค่ะ
ทุกคนหลังตรงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ มาเบลค่ะ
ได้ได้ PiXXiE เก็บเรียบ
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก
เย้เพลงที่สี่นะคะพร้อมแล้วจับติ่งหูค่ะ
โอ้ยอย่าเอาไปใกล้ๆดิ
ไม่ได้ใกล้เราอยู่อย่างนี้
ระวังมือจะจุ่มลงไปในหม้อนะลูกถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ
ผมทำได้อยู่นี่ไง
หนูเป็น PiXXiE หนูต้องได้ตอบสิ
เจค่ะ
เมื่อกี้ผมเร็วมากนะ
เตรียมเต้น
ถ้ารักแล้ว
เออ เออ
ทุกวัน
เออ
ที่เคย
ดูดูดู
เพลงสุดท้ายนะคะถ้าพร้อมแล้วยังค่ะ
โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วก็ค่ะ
คืออโปตบแรงมาก ไอ้ที่ติดไว้เอาไม่อยู่แล้วอะล่วง
พี่มินค่ะ พี่มินค่ะ
อย่าให้ดอกไม้เพราะฉันนั้นเด็ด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 ไปโอ้ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่ challenge ครับ
ช่วยฉันนะเด็ดเด็ดเด็ด
เต้นเต้นเต้นไปเลยเต้นไปไปไป ได้ไปเลยเปลี่ยนเพลงความสนใจไปเลย
เสียงไม่ได้เต้นสู้เลย
อ่ะพี่มินได้ไปสามคะแนน พี่เห็นไหมพิกซี่มีแต่เพลงเพราะๆแล้วเขาก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
ผมผมอยากไป ผมอยากไป ผมอยากไป
อ่ะอ่ะไหนเล่าซีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงคะ
คอนเสิร์ต PiXXiE นะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
Pixie Tales ค่ะ ก็จัดที่ Thunder Dome นะคะ เชิญชวนทุกคนแล้วก็เชิญชวนน้องไดซ์
ชวนเพื่อนๆมาอีกได้นะคะ
ขายบัตรเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง
ขายบัตรวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปจับจองกันนะคะฝาก
จองที่ไหนคะ
ที่ เดอะคอนเสิร์ต ดอท คอม ค่ะ
รับรองว่าจัดเต็มแน่ๆแขกรับเชิญช่ำ
ใช่ค่ะ
แขกรับเชิญก็นั่งอยู่ตรงนี้ไง
แขกรับเชิญวงเล็บไปดู
ไปดู อ่ะอ่ะงั้นให้อโปร้องเพลงให้กำลังใจพี่ๆหน่อยสักเพลงอ่ะ
คาดหวังนะคาดหวัง
สามสองไป
ก็มันชอบเธอไปหมดชอบเธอทุกอย่างชอบเธอมากกว่าใครก็มันชอบมาตลอดเลือกไม่ได้หรอกฉันไม่ขอเผื่อใจ
สายตาและ ทิชชู่ลงไป
เก่งมากเก่งมาก
จังหวะอาจจะเป็นโฟ
สายตาแหละ คือตรงเนื้อเพลงเป๊ะเลย
โนโน
อันนี้นึกว่าอะไร ตอนแรกมองไกลๆนึกว่าผักกาด
อ่ะถ้าอย่างนั้นให้พิกซี่ตบมือเป็นกำลังใจให้เรา
เก่งมาก
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะไปติดตามจองบัตรซื้อตั๋วกันได้นะคะสำหรับคอนเสิร์ตของพิกซี่อ่ะปรบมือให้พิกซี่อีกที อ่ะคนที่ได้ทานในรอบนี้นะคะมีพิกซี่เจและมินค่ะ
อุ้ยมีไข่ด้วย
เย้
อ่ะมาเดี๋ยวสรุปคะแนนกันนะคะ
ครับ
อันดับสุดท้ายเลยก็คืออโปสี่คะแนน
เฮ้ย
ดูยกเยอะมากเลยอ่ะ
ดูแบบว่าตอบทุกข้อเลยอุ๊ย
มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง
มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิผมอยาก
น้องสู้ชีวิตมาก
อะไรแบบนี้หนูตบจนมันหลุดออกมา
และอันดับที่ สาม เป็น สาม อันดับร่วมเลยนะคะ ก็คือมาเบล เฟรม และมิน ได้ไปคนละห้าคะแนน
ได้ดีได้ดี
อันดับที่หนึ่งคือพี่เจสิบคะแนน อันดับที่หนึ่งคือพี่เจสิบคะแนน และอันดับสองคู่กันค่ะอิงโกะและพิมมา
เย้ เอ้ยเอาละ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้าแล้วซึ่งไม่ใช่แค่นั้น DICE ก็มีซิงเกิลใหม่ด้วยซิงเกิลใหม่ของวง DICE ก็คือ
โคตรชอบเลยอ่ะ Hey I like you ครับผม
อ่าอ่าขอฟังซะหน่อย
เหมือนพวกหนูเป็นคนแบบว่าเป็นแม่มาดูแบบว่าลูกโชว์อะแล้วนั่งอยู่ตรงกลาง
Hey, hey, I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine Baby it's true ใจฉันคิดถึง only you lately all day all night
Hey I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine
เย้อ่าไปติดตามกันได้ทุก streaming platform นะคะ โอเค อ่าวันนี้ขอบคุณทั้งสองวงมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และ PiXXiE ค่ะและขอบคุณร้านนี้ด้วยนะคะ ซี คิว เค ค่ะ โอเค วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันเยอะๆนะคะ